อัดเลยอัดเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
F F เปล่า
F เปล่า
ทำไมมาเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ทำไมมาเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ดูครับผม FF นะครับผม
ดูครับผม FF นะครับ ครับผม
ดูมันเล่นครับ
ดูมันเล่นครับ
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยากเจอว่ะ
อยากเจอว่ะ
อุ้ยอย่างเยอะ อุ้ย เออ F F พี่คนบ้านไปพี่คนได้อัดคลิปอ่ะ ตอนนี้อัดอยู่วะเนี่ย ดูนะครับผมมันบึ้มแบบโง่ๆนะครับผม ดูไว้นะครับผม FF นะครับผมมันเกรียนผม F1 ไปนะครับผมมันหลอกแล้วก็ยิงผม นี่ใส่ควายครับผม ควายมากๆครับผม แล้วมันก็ยังเสนอหน้ามาอีกครับผม ผมก็เลยจัดตับแกแตกไป 2-3 รอบครับ เจฟ F เจฟ F นั่นไงโดน FF ฆ่าจนได้ ผมอ่อนให้เฉยๆนะครับผม ผมเล่นไม่เก่งครับ แต่ผม มีสัจจะในหมู่โจรครับผม